สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มากับน้องใบหยก คนสวย นี่สวยมากเลยครับเรายิ้มหวานสิลูก <laughs> วันนี้กิฟ โชว์กิฟหน่อยท่านผู้ชมอยากลองวันนี้กิฟอะไรนี่
Hello Kitty
คิตตี้นะครับ โอ้โหวันนี้จะมา ฝึกครับฝึกแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะครับแล้วก็เพิ่งมาจบอาทิตย์นี้ วันนี้จะมาเล่นเพลง เมาฟรีล่าสัตว์ ใช่ไหม เมาอะไร
เมา ฟรีล่า
<laughs> เมาฟรีนะครับ เหมือนหน้าต้อมเลยครับหน้าต้อมเมาฟรีตลอดนะครับพร้อมแล้วเชิญครับ3 4ช้าโด3 4โดเรมีโดโดเรมีโด มีฟาซอน ซอนลาซอนเรโดซอนลาซอนมีเรโด โดซอนโด เดี๋ยวมันต้องมีลมร่วมปึ๊บเดี๋ยว หันหน้านั่นแหละ อย่างนั้นแหละพอแล้วพอแล้ว <laughs> ทำไม3 4โดเรมีโด เนี่ย
อุ้ย
คือว่าเต้นมาทุกคนลืมโอ้ย3 4โดเรมีโดโดเรมีโด มีฟาซอน
อุ้ยอุ้ย
อะไร
มันเผ็ดจังวะ
เอาไหม
ปีศาจ
ครับสามรอบแล้วครับสามรอบแล้ว <laughs> เอาอย่างรอบนี้ยิ้มด้วยแล้วก็หนีด่าด้วย3 4เรมีโดโดเรมีโด มีฟาซอนมีฟาซอนซอนลาซอนมีเรโดซอนลาซอนมีเรโด โดซอนโด โดซอนโด อีกรอบหนึ่ง3 4โดเรมีโดโดเรมีโด มีฟาซอนมีฟาซอนซอนลาซอนมีเรโด โดซอนโด โดซอน แก้ว
เชียบ
เป็นไงบ้างครับผมเพลงเมาฟรีล่าสัตว์
เมาคีล่าสัตว์
อ๋อเมาคลีล่าสัตว์นะครับผม นี่ อดเต้นไม่ได้ละสิแต่มีอีกเพลงหนึ่งครับมาโชว์ครับ เพลง Happy Birthday to you นี่ฝึกมากตั้งใจฝึกมากตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะครับเพื่อจะเล่น เป็นของขวัญวันเกิดนะครับเล่นให้แม่เล่นให้ตาเล่นให้ยาย เล่นให้ปู่ให้ย่าให้ทุกคนที่เขามีวันเกิด เรียกน้องใบหยกเล่นให้ได้นะครับค่าตัวไม่คิดแล้วแต่จะให้นะครับ ใช่ไหม
ใช่
นี่ พร้อมยัง Happy Birthday นะครับยิ้มก่อน เฮ้ 3 4 ลา ซอนโดที ซอนซอนลา ซอนเรโด ซอนซอนซอน มีโดโดที ลามี มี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 โดมีเร ซอน ซอนซอนลา ซอนโดที ซอนซอนลาซอนเรโด ซอนซอนซอน มี โดโดทีลา ที ลา มีมี โดเรโด แก้ว
เชียบ
เป็นไง อึ้งละสิ น้องใบหยกมือพิณแก้มป่อง ครับอ่ะฝากช่องหน่อยลูก
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องต้อมโปงลางด้วยนะคะ
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ว้าวแอว
แก้ว